นะฮะ
การบันทึก ยอดยกมาของลูกหนี้นะคะ เราเข้าที่ ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow แล้วก็ Set Balance Data ระบบจะขึ้นว่าเพิ่มหรือเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมา สาขาณที่นี้นะคะ ก็คือสาขาสำนักงานใหญ่ ประเภทของเอกสารก็คือ เอช ไอ ค่ะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ หรือถ้าจะเอาเป็นเอกสารอื่นก็พิมพ์จุดแล้วก็ Enter ได้ค่ะ เล่มที่เอกสารนะคะ ระบบจะรันให้เราอัตโนมัติก็คือขายสินค้า ขายเชื่อสินค้าค่ะ กดโอเค นะคะ ณ ที่นี้ยังไม่มีการเพิ่มข้อมูลของลูกหนี้นะคะ เราก็กดเพิ่มเข้าไป แล้วก็ประเภทของเอกสาร รหัส เล่มของเอกสารภายใน เล่มที่เอกสารภายในนะคะ ระบบจะรันให้เราอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เลขที่นะคะ เลขที่ของเลขที่ ของเอกสารนะคะ ก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง กด เลขที่อ้างอิงก็คือ เก้า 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 แปด ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็วันที่เอกสารก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สาม นะคะ แล้วก็ credit term กับวันครบกำหนดเราจะไม่ไอ้นี้กับเราจะไม่ไปยุ่งกับมัน ยังไม่ต้องบันทึกนะคะ แล้ว แผนก รหัสแผนกนะคะ กดจุดแล้วก็ enter ค่ะ เราคือณที่นี้ก็คือไม่ต้องระบุนะคะ กดเลือก ไม่ระบุค่ะ ชื่อรหัสของลูกหนี้ เจ้าหนี้ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาที่ชื่อของเจ้าหนี้แล้วก็กดจุดแล้วก็ enter นะคะ ณ ณ ณ ที่นี้ก็คือบริษัทเมลอน กดเลือก ประเภทของหน่วยเงินเราก็จะไม่ยุ่งมันนะคะ แล้วก็ประเภทของภา ของ แวต นะคะ คือ แวต ประเภทที่หนึ่งก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะมีในโจทย์มีประเภทอื่นก็สามารถลบหนึ่งแล้วก็กดจุด enter ไปเลือกประเภทตามโจทย์กำหนดนะคะ แวต แยกนอกก็คือ Y นะคะ คือ Y คือคำนวณภาษีนอกนะคะ คือราคาที่รวมภาษีไปแล้วนะคะ ณ ที่ยอดยกมาก็คือ สองหมื่นห้าพัน ระบบก็จะทำให้อัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วค่ะ การบันทึกยอดลูกหนี้ นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มอีกนะคะ แต่ณที่นี้มีในโจทย์มียอดลูกหนี้รายเดียวค่ะ กด ออก กด yes ค่ะ เพราะเป็นการยกเลิกข้อมูลที่เรายังไม่ได้บันทึกนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดออกค่ะ สำนักงานใหญ่นี้ก็ cancel ค่ะ กลับมุมวินโดว์เดิม